สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับซีรีส์แกะกล่องเช็คแผงอีกเช่นเดิมนะฮะ กับ เอ็ม จี Impulse Impulse Gundam Bronze นะฮะ ก็มาจากซีรีส์ Gundam Seed Astray นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Impulse Gundam ปีก Destiny นะฮะ ประมาณนี้ โอเค ก็เรามาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ตัวนี้จะมีโทนประมาณว่าสีขาว ขาว ขาวดำนะฮะ มีแดงแทรกนิดหน่อย ในนี้มีกี่แผงก็เยอะนะ ก็ตัวนี้น่าจะเป็น decal นะฮะ ไม่น่าใช่ decal ขูดเนาะ decal ธรรมดาเนี่ยแหละ เอ๊ะหรือว่าเป็นติ๊กเกอร์ เออ decal decal น่าจะ decal ก็มี decal แถมมานะฮะ แล้วก็แผงที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แผงนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ โทนขาว ขาวมีแดงแทรกหน่อยก็สบายฮะ ติดประกอบง่าย สิบเก้า แผงนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบแผงเหรอ แสดงว่า อันนี้ไง อันนี้มีสาม ใช่ไหม อ่ะ ครบละ ประมาณนี้แหละ ก็นี่ก็คือคู่มือการประกอบนะฮะ ช่องนี้จะมีการประกอบแยกไว้อีกคลิป แล้วก็ review อีกคลิปนะฮะ นี่นะ Impulse นะฮะ สีขาวล้วนสวยนะ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ เหมือนย้อมแมวเนาะ เอาปีก Destiny มาใส่แค่นั้นเองตัวเครื่องเป็น Impulse นะฮะ โอเค เสร็จแล้ว คลิปนี้ ก็มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะเราจะดูของด้านในอย่างเดียว สำหรับเป็นตัวเลือกในการในการตัดสินใจซื้อนะครับว่าจะดีไหมนะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น P bandai ก็คือ Limited นั่นแหละ ราคาตอนนี้ก็น่าจะแพงเอาเรื่องอยู่นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัสมินิโฟวิวนะครับ สปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ ก็ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ